สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวหงส์แดงเศรษฐีอังกฤษกันครับ เกฮีเดี๋ยวนี้มีความเป็นไปได้มากแค่ไหน เพราะตัวนักเตะกำลังจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับสโมสร จึงทำให้หลายสโมสรเริ่มสนใจในตัวเขา เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่บ่อยนักที่นักเตะระดับนี้ จะเข้าอยู่ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนคลุมเครือ แน่นอนที่มีหลายสโมสรนี้ อยากจะใช้โอกาสนี้ในการคว้าตัวเกฮี แต่ดูเหมือนว่าสโมสรที่เป็นทีมเต็งน่าจะเป็น liverpool จะเกิดขึ้นได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างที่ liverpool จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ หนึ่งในปัจจัยหลักคือราคาของค่าตัว liverpool ไม่ต้องการจ่ายแพงมาก ตามที่คริสตัลพาเลซล้อมขอมา เพราะนักเตะเหลือสัญญาปีสุดท้าย จึงทำให้ liverpool ต้องการจะต่อรองให้ราคามันอยู่ที่ความสมเหตุสมผล ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วคริสตัลพาเลซเคยปฏิเสธราคาจากนิวคาสเซิลในราคา 65 ล้านปอนด์ ซึ่งแน่นอนว่าปีนี้ราคาต้องลดลงจากปีที่แล้วแน่นอน เพราะนักเตะเหลือสัญญาอีกปีเดียว หากเราสังเกตได้ว่า liverpool นั้นส่วนมากจะเน้นไปที่นักเตะอายุน้อย ย้อนกลับไป เราเคยสนใจที่จะคว้า VY โควิลตอนนั้นอายุ 20 ปี และเราก็เคยที่จะสนใจในการคว้าตัวโยโร แต่ด้วยเหตุผลที่โยโรต้องการจะลงจริงสม่ำเสมอ เขาจึงปฏิเสธ liverpool และเซ็นกับแมนยู และปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง เมื่อตัวนักเตะต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เหตุผลเพราะปีหน้าจะเป็นฟุตบอลโลก นั่นจึงทำให้ liverpool อาจจะกำลังทบทวนในการเซ็นสัญญากับนักเตะคนนี้ liverpool อาจจะยังรับปากไม่ได้ว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง หรือลงเล่นอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เนื่องจากเรายังมีโคนาเต้ ส่วนฟานไดไนท์เป็นตัวหลักที่ใครก็ยังไม่สามารถที่จะเบียดได้อยู่แล้ว ในมุมมองของเกฮี liverpool คือทีมที่น่าสนใจมาก เพราะมีโปรเจกต์ทุกอย่างที่ชัดเจนและยิ่งใหญ่ จากการเสริมทัพที่บ้าคลั่ง เพื่อไล่ล่าต่อยอดความสำเร็จ โดยเอเย่นของเกฮีได้บอกกับแหล่งข่าวว่า ตัวนักเตะนั้นต้องการความชัดเจนในบทบาทของเขาสำหรับทีม liverpool เนื่องจากนักเตะต้องการจะลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อติดทีมชาติอังกฤษไปฟุตบอลโลก ซึ่งตอนนี้มีข่าวออกมาว่า liverpool ได้ยืนยันชัดเจนว่า เขาต้องการจ่ายค่าตัวไม่ถึง 45-50 ล้านปอนด์แน่นอนเพราะเขามองว่ามันเป็นการแพงเกินไปสำหรับนักเตะที่สัญญาปีเดียว สุดท้ายเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าดีลนี้จะจบยังไง ก็ขอให้สมหวังได้ตัวเซนเตอร์แบ็กตัวนี้มาไหมครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าฤดูกาลหน้าโกนาเต้จะอยู่หรือไป ฟาบริซิโอ โรมาโน อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของดาร์วิน นูนเยสกับนาโปลีว่า สโมสรนาโปลีได้มีการติดต่อโดยตรงกับ liverpool แล้ว แต่ดูเหมือนพวกเขาจะยังไม่เข้าใกล้คำว่าบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับตัวเลขดังกล่าวเลย liverpool ยังคงยืนยันว่าต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า 65-70 ล้านยูโร ดีลนี้ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควร และยังคงต้องใช้เวลาในการเจรจาแบบค่อยเป็นค่อยไปต่อไป แฟนหงส์ที่รอหน้าเป้าคนใหม่อาจจะต้องรอไปก่อน
ขณะนี้มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจฮาร์วีย์ เอลเลียตและดูเหมือนเจ้าตัวจะยังคงอยู่ในรายชื่อที่ liverpool จะปล่อยออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ โดยมีไบรตัน แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลรวมไปถึงแอร์เบไลป์ซิกที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้ ซึ่งคาดว่า liverpool การค่าตัวของเอเลียตไม่ต่ำกว่า 45-45 ล้านปอนด์ แอบเสียดายเด็กคนนี้รักสโมสรมาก แพ้ชั้นเต็มเปี่ยม แต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสพวงออปชั่นซื้อกลับไว้น่าจะเวิร์ก ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ